โอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางยังจำ character ของตัวเองได้อยู่หรือไม่ นี่คือนักแสดงของเราเชิญค่ะ ก็ควรจะเป็นเธอละมี
สวัสดีครับ MeanPhiravich ครับ
เป็นใคร
รับบทเป็นตินครับผม ใช่ไหมถูกไหมถูกไหมถูกแล้วใช่ไหม
ถูก character ถูกไหมคะ มันต้องดุกว่านี้ไหมหรือว่ายังไงดี ต้องนิ่งกว่านี้ไหมคะ ทุกคนต้องการแบบไหนคะ นิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋อผมลืมไป
ยังไงสิ
วันนี้ผมไม่ใช่มินเนี่ยนแล้วนะฮะ
ยังไงคะ
ผมเปลี่ยนเป็น #MeanTroll แล้วนะ
วู้ฮู้ มินโชคืออะไรอ่ะมีน
อยากรู้ว่าโทรมาดิครับ
วางเบอร์ไว้สิวางเบอร์ไว้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เบอร์พี่สนุกด้วยนะคะ พี่แปนคะ ขอ character ของตัวเองในละครแต่แนะนำตัวเป็นแปนนะคะ มาดูกันสิว่านางมีบิดแล้วบิดมาแล้วบิดมาแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมแปลณัฐวิทย์ครับผมรับบทเป็นแคนนะครับ
เป็นไงคิดถึง ไมล่าไมล่าไมล่า
ทำไม
ถ้าต่อก็คือจะต่อให้จบเพลงด้วยนะ อาเจอหนุ่มหล่อของพี่ได้ข่าวว่าโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้ว มาดูกันสิคะว่าการแสดงของนางจะโตตามตัวและกล้ามหรือเปล่า
เราพูด สวัสดีครับ ชื่อเพิร์ธธนพล รับบทเป็นเอครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ ค่ะ มาครับหนุ่มหล่อ อุ๊ยยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยคนอื่นเขาขึ้นแบบว่านี่อุดมศึกษาแล้ว ไม่ล่าไม่ล่าเชิญครับ
สวัสดีครับผมมาร์คศิวะจำลองกุลนะครับรับบทเป็นเก่งกล้าครับ
อย่า ฉันอยากให้เก่งกล้ามาเคาะประตูห้องฉันตาม teaser มากเลยจริงๆมาดูกันซีหนึ่งตัวละครที่โดนเคาะประตูบ่อยๆเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมกันนภัทรนะครับผมรับบทเป็นเทคโนปีนี้ก็จะเป็นกัปตันทีมฟุตบอลของทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
เย้ มา ค่ะ <laughs> สองท่าน
สวัสดีครับ ผมไตเติ้ลนะครับรับบทเป็นพี่ตั้มครับ
เขินนะคะคุณสองคู่นั้นเป็นสองคู่ดราม่าเนาะต้องร้องไห้แล้วนะพี่เอิร์ธ
คนสุดท้ายนี่คาดหวังนะ
คาดหวังมากเลยว่าต้องออกมาดี
ใช่ครับคนสุดท้ายรู้สึก
อะยังไง
แน่นอน
ว่าต้องดีนะ
คุณคาดหวังอะไรคือต้องมีน้ำตาเวลาแบบว่าลองแบบว่าเป็นแนะนำตัวนะน้ำตาหนึ่งแหม่ขอหนึ่งแหม่ มองกล้องหนึ่งแหม่3 2 1เราคาดหวัง
อย่าเลย
ฉันว่าเธอทำได้พี่เอิร์ธ บีบมันออกมา <laughs> อ่ะ3 2 1เชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธกัสมุนนันท์นะครับรับบทเป็นน้องต้าครับ
Yeah ถ้าฉันปล่อยเวลา take time นานกว่านี้นางจะแบบว่าน้ำตาแหมะแล้วนะคะน้ำตาแหมะแล้วอ่ะก่อน
ของตินเนี่ยก็ คือซีซั่นแรกจะเล่าถึงการบังเอิญที่ได้เจอกับแคนใช่ไหมฮะแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง ความเชื่อด้วย
ความเชื่อ
ความเชื่อใจ
อืม
ที่ตินมีให้กับแคนเสมอมานะครับผมแล้วก็เป็นคนตัวละครเดียวเป็นคนเดียวเลยแหละที่ตินเชื่อมาตลอดครับผม
อืม ค่ะคุณ
ก็น่าจะไปขยี้ในเส้นของดราม่าตรงนั้นด้วยครับแล้วก็ยังมี มุมมุ้งมิ้งมากขึ้นแหละเราคิดว่า
มุงมิง อะยังไงคะพี่ปาน
ครับก็เหมือนที่มีนบอกครับว่ามันก็จะมีการเกริ่นเรื่องก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ให้รู้ให้มันกลมขึ้น แล้วก็จะมีปมทางครอบครัวฝั่งตินมากขึ้น แล้วก็เราก็อยากจะแก้ปมอยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวตินมากขึ้นครับผม
วันนี้ตามสคริปต์ดิฉันไม่ได้คิดเองนะคะตามสคริปต์เขาบอกว่าอยากให้แบบมา role play ให้ดูนิดนึงได้หรือไม่ว่าความเชื่อที่พวกคุณบอกเนี่ยมันคืออะไรอยากดูไหมคะท่านผู้ชม อยากดูหรือไม่คะ
อยากครับ
อยากครับ
นักแสดงก็คงจะอยากนะคะเดี๋ยววันนี้แบบว่าเพิร์ดรับบทเป็นพี่นิวให้พี่นิดนึงได้ไหมรับบทเป็นผู้กำกับให้พี่นิดนึงได้ไหม
ผมใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นพี่นิวอ่ะต้องหลับหน้ามอนะเว้ย
ใช่ <laughs> เฮ้ยแกเขาดูอยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเพิร์ทเป็นแบบผู้กำกับให้พี่นิดนึงนะคะลองแบบว่าทุกคนลองเป็นผู้กำกับให้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวลอง move ให้เขานิดนึงนะคะ
ตากล้องไม่บู
ได้รับบทเลยจ้ารับบทเดี๋ยวพี่เป็นฝ่ายสวัสดิการก็ได้นะคะ เชิญค่ะ ตรงกลางตรงกลาง พี่เอิร์ธรับบทเป็นใครคะเป็นพี่ก้องไหมคะ
ตีสเลดนะ
ตีสเลดได้สิคะ
ผู้ช่วยผู้กำกับหน่อย
ได้มาร์คอยากรับบทเป็นใครไหมลูกเป็นพี่เมย์ไหม
ได้ครับ
เป็นพี่เมย์หนูแต่ต้นอยากรับบทเป็นใครเป็นพี่ก้อง
เป็นตากล้องเลย
เป็นตากล้องได้ มานี่กองหันษาบังเอิญรักสองค่ะ
สเลดพอไหม
พร้อมครับพร้อม
หน้ากล้องดิ
เดี๋ยวทำไมท่าเสลดอะไรขนาดนั้น
เสลดตีไกลจังเลยอ่ะเสลดตีไกลไกล
เดี๋ยวสเลดต้องมาตีหน้ากล้อง
การรับบทเป็นอะไรอะการรับบทเป็นอะไร
การเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ดีเชิญ
ขานสิเสลด
พูดสิเสลดอะพูด
เหมือนไม่ได้อยู่กองถ่ายเลยอ่ะ
โอเค
3 2 1ไปค่ะ
ตัวอย่างบังเอิญรักสอง ซีนหนึ่ง take หนึ่ง Action
เสลดจับผมแค่ไหนเสลดจับผมแค่ไหน เสลดจับได้ปะ
เราจะได้ดู role play ไหมจ๊ะเราน่าจะได้ดูความหรรษามากกว่านี่ซิทคอมหรือเปล่าเชิญค่ะ
ไอติน คือ ที่มึงขอกูเป็นแฟนตอนซีซั่นหนึ่งอะ
ทำไม คิดได้แล้วใช่ไหม
กูไม่เข้าใจว่ะ คือตอนกูเห็นคนอยู่มึงอยู่กับคนอื่นอะ กูกินข้าวไม่อร่อยนอนก็นอนไม่หลับกูเครียดเล่นเกมก็ไม่สนุกแรงก็ตกอะ กูไม่เข้าใจว่ะไอติน
ฉันก็เหมือนกัน เวลาฉันอยู่กับคนอื่น อยู่กับครอบครัว ฉันหายใจไม่ออก เหมือนจมอยู่ในน้ำแต่เวลาฉันอยู่กับนาย นายทำให้ฉันหายใจได้ เป็นแฟนกับฉันไหมครับ
เดี๋ยวกูค่อยมาตอบได้ไหมอะ
ฉันจะทำให้นายเชื่อใจฉันอีกครั้ง เดี๋ยวค่อยตอบ ไว้ให้เขารอดูในซีซั่น2ดีกว่า
เออแต่มึงต้องบอกเขาด้วยนะ ว่ารับชมทาง WeTV เท่านั้นนะ เวลา
2 ทุ่ม
ก็ได้วะ
ตกใจ นะคะ งั้นเดี๋ยวข้ามไปที่ฝั่งนู้นที่บอกว่าดราม่าซีซั่นหนึ่งคือเออร้องไห้ไม่มียิ้มเลยเป็นยังไงบ้างความท้าทายของคู่นี้ อ่ะบีดบีดพี่เอิร์ธบีดบีดอะไร
ก็ จริงๆมันท้าทายตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะแบบตัวละคร
ค่ะ
สองตัวเนี้ยค่อนข้างจะไกลตัวพวกเราแบบ
ค่ะคุณ
เราสองคนจะเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงเนาะแต่แบบในซีรีส์นี่จะค่อนข้างจะมีบทดราม่าแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนตัวละครก็โตขึ้นแล้วก็มีมุมมองหลายๆมุมอาจจะไม่ใช่มุมดราม่าก็ได้ครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าแบบซีซั่นหนึ่งก็เขาปลดล็อกกันไปแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็กอดกันไปแล้วซีซั่นนี้เขาก็ต้องมาติดตามว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่หวังว่านะครับหวังว่าอาจจะแบบไม่หม่นเหมือนเดิมแล้วมั้ง
อืม
ครับ
ในซีซั่นนี้คู่นั้นปลดล็อกระยะไหนดีคะ จะปลดล็อกกันระยะไหนคะ
เอาเป็นว่าอยากให้แฟนๆเนี่ยเขาเข้าไปติดตามในซีรีส์ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามคำถามเบาๆกันบ้าง ให้เมามอยเพื่อนๆ เชื่อว่าการเป็นนักแสดงเนี่ย เวลาต้องเข้าบทบาทเนี่ย ต้องแบบหน้านิ่วคิ้วขมวดกันกว่าจะเข้าบทบาทได้ แต่ละคนลองเมาคนข้างๆแล้วกันว่า เวลาเขาก่อนจะเข้า 5 4 3 2 เขาทำอะไร อ่ะคุณมีน
ได้ของผมก่อนเลยก็ได้ครับ คือเพิ่งผ่านมากับซีนดราม่า
ยังไงสิ
คือจะเป็นซีนที่เขาต้องแบบ เสียใจ วิ่งร้องไห้ฟูมฟายเข้ามา
คุณพระ
แล้วคือเขาอะหายไปทำอารมณ์นานมาก
ค่ะ
ทำอารมณ์แบบ บิวบิวบิวแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วแบบยังไม่ถ่ายสักทีใช่ป่ะแบบอารมณ์มาแล้ว แต่ว่าทีมงานเหมือนกับยังเซตไม่พร้อมแบบ
ยังไม่พร้อมแต่อารมณ์มาแล้ว
เขารีบไงเขาก็แบบว่าต้องโหยโหยโหยเขา แล้วเวลาเขา
เอามาอย่างสิเขาทำยังไงนะ
เวลาเขาอารมณ์ร้อนแล้วแบบเขาจะหายใจแบบ
โอเค เออ
คือมันถึงขั้นที่แบบว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บเขา น่าจะหน้ามืดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้ต้องแบบพกยาดมไว้เลยนะ
นะคะทีมสวัสดิ์ต้องมียาดมเผื่อไว้
จริงจังมากอินมากหายใจแบบแรงมาก
อ่ะงั้นคุณแปนเมาน้องข้างๆคุณซีเวลาก่อนเขาจะแบบเข้าบทบาทเข้าตัวละคร เขาทำอย่างไรเขามีเทคนิคยังไงกับเด็กคนนี้
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ฮะกองทัพเดินด้วยท้องครับ
ค่ะ
จะไม่มีวันไหนที่เพิร์ธธนพลน้องชายผมคนนี้ปากว่างครับ ก็คือ อ่านบทไปด้วยกินไปด้วย ไม่ว่าจะอะไรจะอยู่ใกล้ๆไกลๆก็พร้อมที่จะกินเสมอครับผม
เป็นการทำสมาธิของน้องคุณ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่พอโตขึ้นกรามเขาเริ่มชัดขึ้นเพราะว่าเขาเคี้ยวเยอะครับผม
เมามอยนะฮะแสดงว่าเราอ่านบทหนักนะอ่ะสำหรับเพิร์ธคนข้างๆคุณเวลาจะเข้าซีนอารมณ์เนี่ยเขาทำอย่างไร
บังเอิญรักไม่เคยเล่น ถ้าพี่มาร์กอะครับ เข้าอารมณ์ จริงๆก็ใช้เวลานานนะเพราะว่าน่าจะ แต่ก็เก่งอะ
อะไรวะ
ทำไมง่ายจังเลย
อะไรวะ เฮ้ยคืออะไร
ก็อย่างตอนพี่มาร์คเข้าซีนก็ จะมีการทำอารมณ์ กับพวกแบบ acting coach อะไรอย่างเงี้ย ก็เก่งครับ
แม้ว่ากล้ามใหญ่ขึ้นความน่ารักของเพิร์ธก็ยังเท่าเดิมรักจังเลยลูก คุณเมาคนข้างๆดิฉันฟังสิ
ครับผมของผมกับโอ้โห ผมกับพี่การเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะฮะ
ค่ะ
สำหรับซีนที่เรียกว่าเป็นซีนที่ผมรอเจอพี่เทคโนอยู่
อืม
ครับผม โดยจังหวะนั้นนะคือหมายถึงว่าผมต้องวิ่งเข้าไปหาพี่เทคโนใช่ไหมแต่พี่โนเขาจะแบบเหมือนยังไม่รู้ยังตกใจแล้วก็มีการต่อ dialogue กันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะเข้าซีนเนี่ยคือมันไม่
เอ็งเอ็งมาทำพรื้พี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ได้อยากเจอเอง น้องกรา
พิมพ์ยาก
อย่ามาเจอพี่อีกเลยนี่ ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ครับผมเหมือนกับว่าถือว่าเป็นการซ้อมบทอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะ ก็เป็นการจำ dialogue ให้ได้
ใช่ครับผม
อ่ะคุณการเมามอยคู่นูนสีฝั่งนูนข้างๆคุณ
อ๋อครับผมก็จริงๆยังไงดีล่ะเราอยู่กับสองคนนี้เขามานานแล้วเนาะจริงๆทุกครั้งที่ออกกองหรือว่าทำงานอะไรเขาเป็นคนจริงจังอยู่แล้วครับผมแล้วให้พูดถึงเติ้ลเนี่ยก็พูดเลยว่าคือเติ้ลจริงจังกับทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบเวลาเข้าบทไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะคุณ
พูดได้ใช่ไหมว่ามีเล่นกีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาแบบว่า
อืม
อิน character นั้นก่อนพยายามจะเข้าใจว่าแบบเออเพลงนี้ต้องการจะสื่ออะไรให้คนดูแล้วก็
ค่ะ
ถึงจะถ่ายทอดออกมาครับผมอยากให้เห็นจริงๆ
อ่า
พูดดีนะ
คนเก่งของพี่อ่ะสุดท้ายฝั่งนู้นเมามอยกันซีคู่คุณ
ครับก็อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องทำอารมณ์ดีกว่าพูดถึงเรื่องผ่านอารมณ์เศร้ามาแล้วก็เป็นเรื่องของการคลายความเครียดดีกว่าเพราะส่วนใหญ่พี่เอิร์ธเนี่ยเขาจะเล่นเป็นบทค่อนข้างที่จะดราม่าก็เวลาเขาดราม่ามากๆเนี่ยพอ
ค่ะ
cut scene ปุ๊บ ใส่หูฟัง
อืม นางต่อยอะไรอ่ะ
เต้นฮะคือแบบ
อ๋ อ
ผมมองว่าเมื่อ10 นาทีที่แล้วคือกำลังเครียดๆอยู่
ร้องไห้อยู่
ผ่านมาอีกแป๊บหนึ่งเต้นเฉยเลยงง
นะคะ
เอาออกไงเอา
เอาออกเอาออกงั้นพี่เอิร์ธนี่มาเมามอยผู้ชายคนนี้ข้างๆดิฉันหน่อยสิเขากับเข้าซีนอารมณ์เนี่ยเขาเข้าอย่างไร
คือเอิร์ธไม่เคยร่วมซีนกันเนาะแต่ว่าเคยไปดูในมออะไร
คุณพระ
เคยแบบไปเที่ยวกองเล่ไปเล่นที่กองอะไร
อ่าฮะ
เขาก็ดูแบบ dialogue ไปคนนี้เขาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยตินมาเต็มอะไรเงี้ยเห็นในเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยเขาดูแบบเฮ้ยน้องนี่มันมีของอะไรยิ่งไม่เจอกันแบบ2
อืม
ปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาแบบ
ค่ะคุณ
improve ตัวเองขึ้นเยอะมากครับผมภูมิใจแทนแฟนคลับทุกๆคนเลยครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ น้องเขาพูดดีนะคะคุณมีน <laughs> งั้นสุดท้ายข้อสุดท้ายขอเป็นตัว
เรา
ครับ
คืออย่างแรกผมว่าทุกคนน่าจะได้ดู การสานต่
ค่ะ
ใช่
อความสนุก ความเศร้า
ค่ะ
ความผูกพันจากภาคแรก มาจนถึงภาคนี้ก็น่าจะเป็นจุดจบของพวกเรา
อืม
หลาย ๆ คู่
จุด จุดจบมันไม่ดีเลยวะ
เนาะ ดิฉันก็
ก็อาจจะ happy ending ก็ได้ไง
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
ก็เราก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้มีความสุขไปพร้อมๆกับพวกเราทุกๆคนเหมือนกัน
ค่ะคุณ
ใช่เพราะว่าอย่างซีซั่นหนึ่งคู่เรา มันจบแบบ มันไม่จบอะ
อืม
ถูกมันไม่จบก็คือพอซีซั่นสอง
ชมหนุ่มน้อยของพี่
ครับก็สำหรับตัวเทคนิค ผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่หูสุดแสบกับน้องชายสุดป่วนมากกว่า
นะคะอ่ะหนุ่มหล่อ
ครับผมก็ ตัวละครไม้ก็หัวร้อน
ครับ
หัวรุนแรงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอสลวิพลนะครับ ผมรับบทเป็นก้อนหินครับ
เข้มเหลือเกิน ท่านต่อมาค่ะพ่อสูงชะลูดของพี่
สวัสดีครับ ผมมีนนิชคุณครับ รับบทเป็นตุล เป็นพี่ชายคนโตครับ ตระกูลเมธานันท์
ท่านต่อมาค่ะ สาวน้อยคนเดียว พี่บอกเลยว่าถ้าไม่มีพี่หนูคือคนที่สวยที่สุดนะคะ แต่วันนี้มีพี่ไงแซมมี่เชิญ ฉันเกลียด
แซมมี่สแมนท่าค่ะ
ค่ะ
รับบทเป็นบัว
ฉันเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการ fan meeting นางก็คือเจ้าหญิงแห่งวงการซีรีส์วายอะเอาจริงๆอ่ะปรบมือแซมมี่ สุดยอด เราเห็นแซมมี่แล้วใช่ไหม
หนักใจอยู่ครับ
มันต้องขึ้นไปอีกอ่ะ
จะให้เปิดซีนแบบ EP 1เลยไหมครับ
เอาสิ
สวัสดีครับ สุดยอดครับผมรับบทปอนครับ
อย่า มาอีกหนึ่งหนุ่มที่ยังใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เข้าเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับคริสครับ รับบทเป็นเทคนิคครับ
เทคนิค น่ารัก มาหนุ่มหล่อของพี่ เอามีนามีต้องมีการกางขานิดนึงนะจ๊ะเพื่อตั้งหลักนะจ๊ะน่าจะทำอะไรเชิญ
ก็ผมกิตครับ รับบทเป็นไม้ เป็นเพื่อนเอกครับ
อย่าเกียรติการกางขาเพื่อถ่วงดุลนะคะเชิญค่ะคุณ เอ็นดู
ครับผม ครับ บอสครับผมรับบทเป็นคีนครับ
ค่ะบอส หล่อไหมหล่อไหมหล่อ นะคะ ท่านต่อมาค่ะ
สวัสดีครับ จ๊อบครับผมรับบทเป็นจ๊อบครับ
อ๋อ โอเค พี่เดี๋ยวเจอกันข้างล่างนะจ๊ะ แต่อีกหนึ่งคนหนึ่งสาวของดิฉันนี่คือสะใภ้ของเราเป็น 15+1 ช่วงเปิดตัวไม่ได้มา แต่สาวคนนี้คือใคร
สวัสดีค่ะ เพลค่ะรับบทเป็นเลมอนค่ะ
อ๋อ นะคะพี่ข้ามใครไปหรือเปล่านะ อ่ะได้หมดเลยลูก
ครับก็รู้สึก ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็
ครับ
เป็นความภูมิใจมากกว่าครับที่แบบได้ร่วมแสดงกับพี่ๆเขาที่แบบ
ค่ะ อืม
มีผลงานอะไรเงี้ย
ฝั่งนู้นบ้างใครยังไม่ได้พูดคุยกับพี่นิดนึงนะลูกนะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึกกับพี่ๆยังไงบ้างพอเดินเข้ามาเวิร์กช็อปด้วยกัน
ก็ ตื่นเต้นครับ
ค่ะ
ก็ ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับพวกพี่ๆเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็ดูแก่ประสบการณ์ครับ
อ๋อดีนะมีคำว่าแก่และมีคำว่าประสบการณ์ต่อท้ายนะบอส
มือครับมีฝีมืออะไรเงี้ยผมก็ตื่นเต้นแล้วก็เก่งๆครับ
โอเคงั้นพี่มีคำถามเล่นๆให้น้องๆทุกๆคนไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ตอบพร้อมๆกันมาดูกันซิว่าเสียงมันจะออกมาเป็นแบบไหนใครในกองไม่เอาเราที่อยู่ยืนอยู่ณตรงนี้นะไปเมารุ่นพี่สักเล็กน้อยนะคะนักแสดงหลักของเราใครในกองที่ขี้แกล้งมากที่สุดพูดออกมานะคะ3 2 1ไปค่ะ <laughs> ก็คืออยู่บนเวทีมากกว่าเนาะ สุดยอดเอาเป็นสุดยอดเหรอ
ฮะ
อ๋อเป็นใครเป็นใครเป็นใคร
ยังไม่มีใครพูดชื่อเลยครับ
สุดยอดอยากจะพูดชื่อใคร
ผมว่าไอ้มีนนะ
อุ้ยไม่ได้เรียกพี่ไม่เรียกเพื่อนแล้วนะเรียกไอ้มีเลยนะคะ
ด้วย inner เนี่ยครับแต่ว่าถ้าปกติก็จะเรียกน้องมีนแต่ถ้าอินต้องแกล้งต้องให้มีนแล้วไม่ไหว
นะคะอ่ะใครในกองที่ขี้นอนหลับมากที่สุดเอะอะหลับเจอที่ไหนก็หลับไม่อ่านบทหลับอย่างเดียว3 2 1พูดชื่อออกมาค่ะ
เอิร์ธครับ
ทำไมอะน้องทำไมอะน้องกำลังโตอะน้องยังไงสิ
ก็แบบเวลาผมอย่างแต่งหน้า
อืม
ใส่เสื้อผ้าหรือว่ากำลังเล่นเกมอยู่ผมหันไปอะไรเจอแต่เพิร์ธแบบนอนหลับอยู่คน
ค่ะ เดี๋ยวเชิญไปพักผ่อนก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาล่ะอย่างที่บอกไปว่าตลอดทั้งงานนี้สไปซ์มีของขวัญรางวัลและเซอร์ไพรส์มากมายจริงๆต่อไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ย ขับรถของมึงวะนี่มาตายที่ไหนถนนมหาลัยนะเว้ยคิดว่าขับรถหรูทำไงก็ได้เหรอ เธอรู้จักคนชื่อตินปะตินที่สูงสูงเธอรู้จักคนชื่อตินปะครับตินที่แบบอย่างเงี้ยที่ขาวๆสูงๆอ่ะตาเป็นอย่างเงี้ยที่ยิงๆหน่อยอ่ะ ขอโทษครับมึงมาได้ไงเนี่ย
จะมาหาเรื่องกูเหรออย่ายุ่งได้ไหม
ขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไป
มา
ขอฉันขอเพียงเธอ
โน่ เนี่ยเพื่อนผมที่จะมาสมัครเข้าทีมบอลมหาลัยอ่ะ พี่โน่ รายเนี้ยรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เล่าอะไรให้กูฟังเลย
แต่กูรู้มาว่าไอ้แคนมันดึงไอ้ตินมาจูบปิดปากแล้วนะเว้ย
ไอ้ตินมันจูบกูอีกแล้วอะ
ตินอะโคตรหล่อเลยอย่างกับเทวดาลงมาเกิดเนี่ย เทวดาพูดกับเทวดา ก็ได้นะคะ
ไอ้ตินกูบอกเลยว่า
ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
ทำไมเนี่ย
กูอยากแต่งจริงละแต่กูรู้สึกว่า คิดไปคิดไม่ออก
มึงลองมีความรักดูดิ
ทำไม่มีเธอคอยห่วง ขอบคุณเธอสักเท่าไรกี่พันล้านครั้งไม่เพียงพอจะหนาวเท่าไรก็ไม่
ผมอยากจะขอคุยกับพี่เรื่อง คืนนั้นได้ไหม
ไม่ได้ยินเลยหรอก
กลับมาครั้งนี้ กลับอีกไหมเนี่ย
ครั้งนี้ต้าจะกลับมาอยู่ที่นี่แหละ
นี่นี่ ลุกขึ้นมา มา แทนที่มึงจะเอาเวลาไปนั่งอมทุกข์อะมาทำสิ่งที่ส่งไปมึงดีกว่า
รู้ใช่ไหมว่ากูไม่ชอบ กูไม่ชอบที่มีคนอื่นมาทำให้มึงเสียน้ำตา มึงร้องไห้กูได้แค่คนเดียว
เป็นแฟนกันนะครับ
กูไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ดูอย่างไอเอดิ เอต้องมานั่งเสียใจอะกูไม่อยากเป็นแบบไอเออะ
ฉันไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับนาย
ก็ยิ่ง
แต่ กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงนะเว้ยติน
ผิดหวัง ก็ยิ่งจะหวังในการรอคอยที่เหลือ ขอเพียง แค่ครั้งเดียว เพียงเสี้ยว นาที ให้คนคนนี้ ไม่ต้องเหงา ใจ
และนี่
ได้สองไม่ก็สาม
โอ้สิ
ก็คือถ่ายจนแบบ ขึ้นมาครับ
ครับผมมาไวครับ ผมตื่นเต้นครับนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ใช่ฮะ ยังไงต่อเนี่ยฮะ ยังไม่แต่งหน้าเลยครับเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนแป๊บนึง
ผมชื่อเอโชติพลนะครับรับบทเป็นก้อนหินครับ ครับสวัสดีครับชื่อมีนนะครับรับบทเป็นตุลครับ
ผมก็ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะพวกเราตั้งใจทำกันมากนะครับผมก็อย่างไรก็อยากให้ทุกคน support พวกเรานะครับ สัญญาว่าพวกเราจะทำให้ซีรีส์ออกมาได้ดีที่สุดครับผม อีกคนนึงก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับ พี่แฟนเลย
มีนมามีนมามีนมามีน
ด้วยกันเขาบอกว่าด้วยกันเลย
อ่ะด้วยกันช่วยกัน
ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ผมกับ พี่ แฟนก็ จะฝาก ทุกคนติดตามด้วยนะครับพวกเราตั้งใจ จริงครับ ผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับบังเอิญรักซีซั่น2นะครับเดี๋ยวเจอกันปลายปีครับ
ฉันก็ไม่สนใจ บังเอิญว่าฉันก็ไม่อิน คนเช่นเธอเท่าไร ไม่ได้สำคัญ บังเอิญว่าฉันได้มาพบเธอ บังเอิญว่าฉันก็ไม่สนใจ บังเอิญว่าฉันก็ไม่อิน คนเช่นเธอเท่าไร ไม่ได้สำคัญ บังเอิญที่เราได้สบสายตา บังเอิญว่าฟ้าดลใจ ให้เราใกล้กันบังเอิญว่าฉันก็ไม่มีใคร และเธอเข้ามาทันใด ปิดใจ ไม่ทัน บังเอิญว่า รักเธอ เข้าแล้ว บังเอิญว่ารักเธอ ไป แล้ว ที่ฉันนั้นควรต้องทำอย่างไร ปล่อยให้เลยผ่านเลยเรื่อยไป ปล่อยหัวใจให้มันนำทาง จากที่ทะเลาะกันมาทุกวัน เปลี่ยนเธอและฉันเป็นคนรู้ใจ เจอคนที่น่ายังไม่มองกลับกลายมาเป็นคนจองที่ในหัวใจ บังเอิญว่ารัก เธอ เข้าแล้ว บังเอิญว่ารักเธอ ไป แล้ว นี่ฉันนั้นควรต้องทำอย่างไร ปล่อยให้เลยตามเลยเรื่อยไป ปล่อยหัวใจให้มันนำ
ว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีหมดเจอ
บังเอิญว่า รักเธอ เข้าแล้ว บังเอิญว่า รักเธอ ไป แล้ว นี่ฉันนั้นควรต้องทำอย่างไร ปล่อยให้เลยตามเลยเรื่อยไป ปล่อยหัวใจให้มันนำทาง คงต้องเลยตามเลยเรื่อยไป เพราะหัวใจ ฉันนั้นรักเธอ
ภาพวันนั้น
ค่ะ
เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วที่มันเคยเกิดขึ้น และมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนใช้คำว่าประสบความสำเร็จ
อืม
และเราก็เชื่อว่าซีซั่นนี้ พวกเราก็ทำกันเต็มที่มากๆ มากๆมากๆเอาข้อผิดพลาดจากซีซั่นที่แล้ว เอาสิ่งที่ทุกคนเสนอแนะ ทุกคนติชมมาพัฒนาดังนั้นเราก็อยากให้ซีซั่นนี้เข้าถึงคำว่าประสบความสำเร็จเหมือนซีซั่นที่แล้วหรือมากมากมากกว่าซีซั่นที่แล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ต้อง พวกเราทำเต็มที่มากๆยังไงก็สุดท้ายก็ฝากทุกๆคนณที่นี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะ สุดท้ายค่ะ เราจะมาเซลฟี่ไปพร้อมๆกันท่านผู้ชม เตรียมนะคะอาหารหลังนักแสดงหันหลังนะคะ เดี๋ยวเราเซลฟี่ไปพร้อมๆกัน